ถึงยังไงบ้านเราก็เป็นบ้านเรา เสาเพดานกระไดครบครัน เมื่อเวลาหิวก็กินแค่อิ่มก็เท่านั้น พอเวลาหมดวันก็นอนตรงนี้ ถึงบางทีบ้านเราอยู่
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับในช่วงเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีการจัดงานที่รณรงค์ในเรื่องของการทำให้การอ่านเป็น ระเบียบวาระแห่งชาตินะครับซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดต่อจากรายการนี้ไป เสื้อที่ผมใส่อยู่วันนี้นะครับเป็นเสื้อยืดในโครงการก้าวในดวงใจครับซึ่งเป็นความริเริ่มจากองค์กรต่างๆทั้งองค์กรภาคเอกชนและก็ตอนนี้ทั้งหน่วยงานภาครัฐนะครับทั้งส่วนราชการและองค์กรต่างๆ ตั้งใจอย่างนี้ครับว่าในวันพุธที่จะถึงนี้ เป็นวันที่ 9 เดือนกันยายนก็คือเดือน 9 นะครับแล้วก็ถ้า ถือตามปีฝรั่งก็เป็นปี 2009 เพราะฉะนั้นตัวย่อก็จะเป็น 090909 ก็จึงมีความคิดครับว่า ในเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีนะครับของวันที่ 9 เดือน 9 ปี 09 นี้ ทุกหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 โดยการเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและสดุดีมหาราชาผมก็เลยขอถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศทุกหน่วยงานนะครับได้ร่วมในกิจกรรมในวันพุธเวลา 9 โมง 9 นาทีนะครับ 9 นาฬิกา 9 นาที สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ มีงานหลายเรื่องครับซึ่งมีความคืบหน้าไปมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมได้ใช้เวลา ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนคือเศรษฐกิจในระดับของชุมชน ในระดับของชาวบ้าน ในวัน ที่ผมได้เดินทางไปที่ปทุมธานีนะครับที่อำเภอหนองเสือนั้นก็เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่รัฐบาลนี้กำลังผลักดันอย่างเต็มที่ก็คือเรื่องของที่ทำกินนะครับและวันนั้นเนี่ยได้มีโอกาสไปที่ศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ ในส่วนของโครงการก่อนก็คือว่า รัฐบาลได้ดำเนินการในเรื่องของการรวบรวมที่ที่ไม่ได้ใช้นะครับที่เป็นที่ของกรมธนารักษ์ของส่วนราชการต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะมาจัดสรรให้เกษตรกรนะครับเป้าหมายก็คือ1ล้านไร่นะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้เดินหน้าในการที่จะรวบรวมที่ต่างๆจากกระทรวงทบวงกรมนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณหมอพุทธิชัยก็ได้ไปรวบรวมที่ได้จากหลายจังหวัดนะครับแล้วก็ได้มีการจัดทำสัญญาเช่า ก็คือมีการรวบรวมที่เสร็จเนี่ยก็จะมีการมาประเมินนะครับว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเหมาะสมในเรื่องของการเพาะปลูกอะไรแล้วจากนั้นก็มีการจัดทำบัญชีซึ่งจะต้องเป็นเกษตรกรรายย่อยเป็นเกษตรกรที่ทำการเกษตรด้วยตนเองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปหลายจังหวัดแล้วก่อนหน้านี้นะครับเช่นที่ชัยภูมินะครับเช่นที่เพชรบูรณ์นะครับแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเดินทางไปด้วยตัวเองนะครับที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอหนองเสือมีเกษตรกรทั้งจากปทุมธานีทั้งจากสระบุรีนะครับมารับในเรื่องของสัญญาเช่าพร้อมๆกันนั้นนี่ก็มีหน่วยงานของรัฐนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของเงินทุนบ้างที่ดูแลในเรื่องของการเกษตรโดยตรงบ้างเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนนะครับเพื่อให้การเกษตรตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการไปได้ด้วยดี บังเอิญในวันเดียวกันเนี่ยครับได้แวะในศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงครับมีโอกาสพบกับปราชญ์ชาวบ้านหมอดินนะครับ คุณลุงสนองขำประดิษฐ์ครับก็เป็นตัวอย่างที่ได้พลิกฟื้นนะครับจากพื้นที่ตรงนั้นซึ่งเคยเป็นสวนส้มและมีปัญหาในเรื่องของดินเปรี้ยวนะครับในที่สุดก็ใช้เวลาในการฟื้นฟูจนกระทั่งจากที่มีภาระในเรื่องของหนี้สินต่างๆเนี่ยก็หมดไปนะครับแล้วก็ได้น้อมนำแนวทางในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งผมได้เคยย้ำหลายครั้งครับว่าปัจจัยที่เป็นปัจจัยพื้นฐานทางการผลิตทางด้านเกษตรนั้นเนี่ยรัฐบาลจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ทำกินนะครับด้วยเครื่องมือที่หลากหลายกันไปไปจนถึงในเรื่องของแหล่งเงินทุนไปจนถึงในเรื่องของการสนับสนุน ในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับพันธุ์แล้วก็วันนี้ครับในช่วงท้ายของรายการเนี่ยครับก็จะไปดูในเรื่องของการวิจัยเพื่อสนับสนุนส่งเสริมนะครับในเรื่องของการเกษตรโดยผมก็จะได้เดินทางพาท่านผู้ชมไปดูที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับในช่วงท้ายของรายการก็สามารถติดตามกันได้ ยังอยู่ในเรื่องของการเกษตรนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติครับในเรื่องของปัญหา ราคาข้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ใน ภาคเหนือตอนล่างไล่ลงมาจนถึงภาคกลางภาคตะวันตกนะครับซึ่งปรากฏว่า ข้าวเนี่ยออกมาไม่ทันกับโครงการรับจำนำซึ่งปิดไปเมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคม นะครับโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยโครงการจำนำนั้นเนี่ยรัฐบาลได้กำหนดโควต้าไว้ปรากฏว่ายังเหลือโควต้าอยู่ 900,000 ตันนะครับเพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีก็จึงมีมติที่จะยืดในเรื่องของการจำนำข้าวนะครับเพื่อรองรับข้าวในส่วนนี้ จนครบโควต้านะครับหรือจนถึงสิ้นสุดเดือนของเดือนกันยายน แล้วก็เงื่อนไขของการรับจำนำนั้นก็จะเป็นไปตามโครงการเดิมทุกประการ มีเงื่อนไขเดียวครับที่เป็นตัวจำกัดขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็คือว่าสำหรับเกษตรกรเนี่ยซึ่งได้รับประโยชน์จากโครงการรับจำนำข้าวที่เป็นข้าวนาปรังไปแล้วเนี่ยนะครับจะไม่ให้เข้ามาในโครงการในรอบที่2นะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะให้กระจาย โครงการต่างๆเนี่ยนะครับไปสู่พี่น้องเกษตรกรจำนวนให้มากที่สุดนะครับและนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของการรับจำนำครับเพราะว่าในส่วนของ ฤดูกาลที่เป็นข้าวนาปีนั้นเนี่ยนะครับโครงการประกันจะเริ่มต้นแน่นอนนะครับสัปดาห์หน้านะครับในรายการนี้ผมก็จะพา พี่น้องประชาชนไปติดตามในเรื่องของโครงการประกันด้วยนะครับก็คาดว่าจะเป็นที่จังหวัดลพบุรีนะครับผมเรียนว่าในส่วนของโครงการประกันในขณะนี้ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือการขึ้นทะเบียนนะครับในช่วงจากนี้ไปตลอดทั้งเดือนเนี่ยผมก็จะขอให้ทางท่านรัฐมนตรีและก็รวมไปถึง ขอความร่วมมือจากสมาชิกรัฐสภานะครับให้ช่วยกันติดตามในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเพราะว่านี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับการขึ้นทะเบียนตรงนี้จะเป็นฐานข้อมูลที่รัฐจะต้องใช้ในการที่จะจ่ายเงินชดเชยให้เกษตรกรนะครับเพื่อประกันในเรื่องของการมีรายได้ที่ดีนะครับทำการเกษตรแล้วไม่ขาดทุนนะครับอันนี้ก็เป็นงานทางด้านการเกษตรนะครับที่เราได้มีการผลักดันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมๆไปกับการระบายสินค้าที่อยู่ในสต็อกไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด และก็มันสำปะหลังนะครับซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขซึ่งจะทำให้เกิดความมั่นใจครับว่าการระบายสินค้าในครั้งนี้เนี่ยไม่กระทบกระเทือนในแง่ของราคาของพืชผลในตลาดภายในประเทศพร้อมๆกันไปนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะระบายออกไปได้ในราคาที่ดีพอสมควรนะครับและก็ในปริมาณที่ไม่กระทบกับตลาดด้วยแล้วก็ไม่ทำให้ของมาเสื่อมสภาพอยู่ในมือของรัฐบาลแล้วก็เกิดความเสียหายอย่างกว้างขวางต่อไป สำหรับในเรื่องของ เศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับชุมชนนั้น ข่าวดีข่าวหนึ่งก็คือว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับหลังจากที่เราปิด งานในเรื่องของ OTOP ไปนะครับปรากฏว่ารวบรวมตัวเลขแล้วเนี่ยการค้าขายในช่วงงาน OTOP ในช่วงกลางปีปีนี้นะครับมูลค่าเนี่ยสูงเกือบถึง700ล้านบาท นะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับในงานเดียวกันเนี่ยปรากฏว่ายอดขายตรงนี้เพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ200ล้านบาทหรือประมาณ40%นะครับซึ่งอันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าโครงการในเรื่องของ OTOP ขณะนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็วันนี้ก็มีตัวอย่างของผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งท่านจะทราบรายละเอียดได้ในช่วงท้ายรายการเช่นเคยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะครับที่บ่งบอกถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะมีสัญญาณการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญในการที่จะช่วยดูแลประคับประคองให้การฟื้นตัวนั้นเนี่ยเป็นไปอย่าง มั่นคงเป็นไปอย่างยั่งยืนนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเนี่ยก็คือการเดินหน้าแผนในเรื่องของปฏิบัติการไทยเข้มแข็งนะครับซึ่ง เมื่อวันศุกร์นะครับก็ได้มีการเปิด ตัวในเรื่องของไทยเข้มแข็งในส่วนของการลงทุนที่เป็นเรื่องของการยืนยันความพร้อมของกระทรวงหลักๆนะครับที่จะใช้เงินในส่วนของปฏิบัติการไทยเข้มแข็งในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขนะครับและกระทรวงคมนาคมนะครับเราจะเร่งรัดให้ได้ครับผมสอบถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมั่นใจนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเงินในกรอบของพระราชกำหนดนะครับซึ่งจะมีสูงถึงประมาณเกือบ 300,000 ล้านบาทเนี่ยครับจะสามารถลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจได้เนี่ย ถ้าจนถึงสิ้นปี 2553 หรือสิ้นปีหน้าเนี่ยนะครับ จะออกไปได้ถึงประมาณ80% ถึง90%นะครับซึ่งก็จะเป็นการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์เป็นการลงทุนครั้งสำคัญและก็เป็นการสร้างงานนะครับในปริมาณที่ผมคิดว่าจะช่วยทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั้นมีความรวดเร็วมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น นะครับจริงๆในวันเดียวกันเนี่ยผมก็ไปเปิด งาน ของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นงานสำคัญในส่วนของปฏิบัติการไทยเข้มแข็งนะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่จะมีการยกระดับสถานีอนามัยมาเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล นะครับซึ่งขณะนี้ได้เร่งรัดไปความจริงเร็วกว่าที่ผมคิดครับเพราะว่า เดือนตุลาคมนี้เนี่ยเขาก็รายงานว่าจะสามารถเปิดได้ถึงประมาณ 1,000 แห่งนะครับเป็นอย่างน้อยแล้วก็ภายในสิ้นปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับการยกระดับตรงนี้จะทำได้ทั่วประเทศถึงเกือบ 10,000 แห่งนะครับซึ่งความจริงแล้วมากกว่าตำบลละ1แห่งด้วยซ้ำ